ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Mummy Evo นะครับ ก็ไม่เล่นนานเลยนะครับสำหรับ Mummy Evo นะครับ ปกติก็จะเล่นแต่ Bomb Match นะครับ ไม่ได้ทำคลิปเลยนะ เพราะขี้เกียจ มาไม่ทันตั้งตัวเลย
เกมกูจะเจอมาแม่งผีแม่งวิ่งโคตรเร็วกูมองไม่ทัน
มาก็บ่นเลย
เกมคุยแล้ววะ กูจะรั่วกันลุงไอ้เหี้ย
เฮีย แม่งกูหันไปยิงอีกตัวแป๊บนึงแม่งอีกตัววิ่งมาหากูแล้ว
ไอ้เหี้ยเกมคุยเลยผีวิ่งโคตรไว สมมติ
ฮะ ผีไหนกูไม่รู้
ลุงมาผมต้อง
กูเป็น เหลวของฟูตัวเนี้ยตัวนี้ของฟู
อยู่ในท่อนะ บนตึก4 คนอ้าวเหลือคนเดียวแล้ว เล่นเมาเร็ว
ถามพวกมึงเป็นอะไรกันวะชอบตั้งชื่ออะไรประหลาดประหลาด ไข่ดาวนะ
พี่สิงห์หิวข้าว
ได้กะลาคิวกะลา
เอา
เออไปเอามากินหน่อย
กูรู้กันแต่ละคน เนี่ยกู
ยังแม่ไม่บอกกิน
จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดอะเวลากูเป็นมัมมี่ใช่ป่ะกูก็จะไม่เล่นเลยกูก็จะเต้นรอเพราะมัมมี่แม่งไม่มีทางชนะคนได้เลยเฮีย แม่งถือบาซูก้าบาซูเกะอะไรกันเนี่ย
สุกี้ว่าเกอะไร
โน
สี่
โนอีกดิโนอีกดิ
ไอ้เหี้ยนายแม่งยืนนิ่งเฉย
ดูดิมันก็
จัด
ยิงอยู
กูเป็น
่
สู้ไม่ได้อ่ะ
เลย
คือยังไงก็สู้ไม่ได้ดูดิคนดูมันทำดิดูมันวิ่งกันดิตาย
ได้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 
ไม่ได้
เฮ้ยกระเบียนพ่อมึง5 นัดไอ้สัตว์
ใครมีดูดดูดเลยนะใครมีดูดดูดเลย ดูดเลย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  ดูดมันเลยดูดมันเลย
อุจจะอุจจะ
ดูถ้ากูดูหมดไม่สนลูกใคร
โอ้ยเหี้ย
กูดูดหมดนะ
ดูจิมแล้วลุง
เออกูดูดหมดนะจริง
ดูจิมเปล่า นี่ไง เจ๊กิมชมสภาพ
เออ
เหมือนหล่อยเวน
เอาละ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูอยากรู้อ่ะ
ฮะ
มันไอเนี่ย กูจะพูดอะไรวะ ช่างเถอะกูลืม อ๋อกูจำได้ละ ทำไมปิดไมค์แล้วในเกมมันยังมันไม่ปิดวะ
โอ้ my god
บั๊กเหรอ ปิดไมค์ในเกมแล้วแต่ก็ยังได้ยินอยู่ใช่ปะ เป็นหัวแคนพวกมึงอะรู้ไหมนั่นน่ะต่อบารมีเขาอยู่กันนะ
ไม่รู้ครับ
Devil Slayer กู Dragon Slayer
ใครเป็นหัวแคนอ่ะไม่รู้อ่ะ
แคน แคนหื่นแคนหื่นที่สุดแนวนะ
เอออยากเข้าแคนหื่นวะขอเข้าแคนหื่นบ้างดิ
ไม่พวกมึงหากูไม่เจอกูใบ้ให้กูอยู่ในโรง บอกแค่นี้แหละ
ในโรงด่านกูดังมีโรงที่ไหน
เฮ้ย
อืม
กูชอบ ลุงไอ้ทีมกูแจก
ผมมันแจกกูไปหมดเกมแล้ว
มีผีด้วยวะ
เอาคุณทีมออกดิสเลยลุงเสียงดัง
มีผีด้วยวะ
เออแม่งเจอกูแหกปากออกเลย
ผีวิ่งไวเกิน
สวยด้วยนมเฮ้ย
มันก็ไม่สตาร์ท
อยู่หรือเปล่า เฮ้ยแล้วใครเขาปาแฟดวะมึงจะแฟดทำไมอ่ะมึงเป็นอะไรกันเนี่ย กูจะรู้จริงๆเฮ้ยใครปาระเบิดอะไรกัน ระวังนะครับ ระวังนะครับ ทุกคนระวังตัวด้วย ไอ้โบอาร์แฮนค็อกนี่หว่า ถึงแม่งยังหายไม่เจอนาน
โอ้เสียงข้างหูเลย
มันนั้นยังเจอในโนเกียวอยู่เลย ใช่ไหมโบอาเพื่อนเลิฟ เฮ้ยเพื่อนโดนไล่เพื่อนโดนไล่ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย ใครมีดูเลยนะผีอ่ะดูได้เลยดูได้เลยใครมีเชียร์มาเล่นหน่อยยืมหน่อย
อุ้ย ด้วยเหรอ
สงกรานต์เดย์
ไอ้เหี้ยมันก็ ไปควายเนี่ย
เฮ้ย
จีจีโนครับคนอื่นห้ามเล่นผมเล่นได้คนเดียวครับ
ตายเหรอ
GG โนนะครับคนอื่นห้ามเล่นผมเล่นได้คนเดียว
อยู่เล่นอยู่ไม่ว่าง
GG ก็กู๊ดเกมไงไม่เคยเล่นว่าโรแลนด์ไง กู๊ดเกม
พีจีคืออะไรเหรอเฮียสภาพ ลอย
เฮ้ยช่วยยิงเลยดิช่วยยิงหน่อยน้องช่วยยิงหน่อย
ฟ้า
เฮ้ยกูร่วงโอ้ร่วง โอ้กูร่วงกูร่วงกูร่วง
โอ้ my god
เฮ้ยผียาผียาผี ตามกูอ่ะผิดแล้วพลาดแล้วมึงตามกูพลาดแล้ว กูจะวิ่งเร็วเหนือแสง
โดนปะเนี่ยโอ้โห
เนี่ยมันเป็นอะไรวะ โอ้โหกูตาย
ไม่โดนอีกอะ ไม่ควรโดดหรือเปล่า What the fuck
อยู่นี่กูอยู่นี่
ตาหน้าตาหน้า
มีถาวรเลยเหรอ
เออเติมมาแล้ว
มันได้ถาวรป่ะหรือว่าได้เป็นวันๆ
แล้ว เอา
ไม่แล้วมึงมีจริงไหมเนี่ย
ตาหน้าเอาเล่นเล่นเล่น
โอ้ยผีเต็มเลยมึงดูข้างหลังดิโอ้กูโอ้
ไปเล่นในโกดังดีกว่า
ไข่ดาวโดนกูเดี๋ยวก่อน ไม่ไหวจริงๆว่ะไข่ดาวเนี่ย พี่ เฮ้ยกูดูแล้วมาตบมันนี่มาตบมันนี่มันตบมันนี่โอ้ไม่มีใครตบให้ช่วยกูเลย เฮ้ยพี่อย่าพี่ พี่อย่าพี่ พี่อย่าผม
กูจะรั่วไอ้เล่นตอบไม่หยุดเลยกูปวดท้อง ปวดท้องขำจนน้ำตาแตกยังหัวเราะจัดเลยกู
กูโคตรห่าเล่นแบบมีเฮ้ยพี่อย่าพี่ผมเอง พี่อย่าพี่ ผมเองพี่เฮ้ยกูดูดให้กูดูดให้กูดูดได้กูดูดได้
ได้
ไอ้เหี้ยใครส่งมึงมาเนี่ย ตอบกูดิใครส่งมึงมา อ๋อไอ้เหี้ยนี่เองไอ้เหี้ยนี่แม่งส่งเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นายกูหัวเราะจนน้ำตาแตก
เฮ้ยกูดูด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 ตบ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 
เอาตบนี่ส่งเหรอมึงส่งกูเหรอ
อ๋อ
เหี้ยส่งมาตบกู สภาพ
ห้องมันโหนดูดนะเนี่ย
เอาลุง
มึงมีจริงไหมเนี่ยมึงอยู่ไหน
เอออยู่ไหน
กูเราไปหามึงหลังมึงหลังมึงหลังมึง
อยู่ตึก
อยู่นี่อยู่นี่
ทิ้งมาทิ้งมาทิ้งมาเอาอีกที
โอ้ ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี้ย
ต้นโตเสร็จแล้วลุงแรงอยู่ แรง
แล้วก็ ส่งผีมาตบกูอุ้ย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 
โอ้จะไม่มันเลยโดนดูด ห้องก็โนดูดนะ
ใช่
จัดเลย ครับจีจีว่าอยากเล่นจีจีไหม เอาจี
โอ้โหดูมันยิงบาสุก้าแต่กูนัดเดียวตายกูจะบ้า
พี่ส่งหน่อยพี่
เฮ้ยนัดเดียวตายเลยเหรอเกินไปหรือเปล่าวะ
หลังมึงหลัง
กูเอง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  กูเองฮัลโหลกูเอง
มาดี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 
อุ้ยไม่โดน
เฮ้ยใครวะใครวะมีคนเรา
กูเต้นรอแล้วกันกูเหนื่อยแล้วเชี่ย มึงดูดมันดิไอตัวดูดดูดเลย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 ใครมีดูดดูดเลย เก่งมากเก่งมาก มาก
กล้ามากเก่งมากขอบใจ
เก่งมากเก่งมาก มีค่าเท่ากันน่ะถ้ามึงโนดูดมึงก็ต้องโนสี่รูด้วยกูบอกแค่นี้แหละถึงจะแฟร์
ฮะ ใช่
เอาแล้วโนดูดเนี่ยคะเอาแล้วว่ากูโดนโพสต์ลงกลุ่ม
กูโดนแล้วพ่อตาย
มึงฟังกูใครมีดูดไปดูดมันให้หมด
พ่อตาย
เนี่ยสองตัวนี้ไปช่วยกันดูดไปมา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 ไปดูดไปดูดให้หมด
พ่อตายพ่อตาย
ไอ้เหี้ยสภาพ
ดูดให้หมดดูดให้หมด ใครมีดูดดูดไปครับ
ด้วย
ถ้าห้ามดูด ต้อง
บอกที
บอก GM เออใช่ถ้าห้ามดูดก็บอก GM ดิ
แต่ละคนนี้
แค่นั้นเอง
ประกาศอะไรวะเนี่ย
ไม่งั้นก็ต้องเลิกเล่นสี่รูกันนะแค่นั้นแหละถึงจะแฟร์ กูก็ไม่รู้ เลิกเล่นสี่รูครับถ้าอยากให้เลิกดูดเลยนะ
แต่โคลุงโคตรแรงเลยเฮีย
ขนาด
จะเล่น
ขนาดกูไม่เล่นยังดูอยู่เลย
ไม่ มันดีนะเว้ยแบ็คโฮอ่ะ
The fuck
โง่ไง
อุ้ยพ่อตายไข่ปลาแฝดวะไอ้เฮียกูมองไม่เห็น
เฮ้ยกูชอบไอ้โบอาร์แฮนคอกว่ะปั่นเนื้อ ไม่สมดุลกับโดนสี่รูเออ กูชอบมันจริง เฮ้ยมันโอเคเลยโบอาร์เนี่ย กูอยากมันเข้าแคนว่ะ
โอ้ โหลลุงส่งผมดี
ลุงกูเข้าด้วยดี
ไหนอ่ะ มึงอยู่ไหน มึงมาตรงมุมนี่เดี๋ยวกูดอดให้
อุ้ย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 
เดินเดิน มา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  มามามา โอ้ยคิวมันก็ยิงพวกกันเองเนาะ เฮ้ยโบอาโบอามาโบอามามามาโบอามา มามาไปไปไป
สภาพ
มาดิ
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 ใครจะขึ้นเนี่ยมาดิ
เหี้ยอย่าเพิ่งยิง
อุ้ย
มา เออสี่รูสองครั้งล่วงเลยเวนคือมันโกงอ่ะสี่รูอ่ะ โกงเกินพวกเล่นสี่รูอ่ะ เอาไป มึงขึ้นไปยังอ่ะ มึงขึ้นไปยังอ่ะ ไอ้ฝั่งนู้นก็ยิงไม่หยุดเลยเวน ผมก็มีไม่ใช้เออสี่รูผมก็มีผมก็ไม่ใช้ ใครเขาเล่นกันสี่รูป่ะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเล่นรูเดียวก็ได้
เออถ้าเล่นรูเดียวยังพอว่านะ
อะไรวะเนี่ย
เย็นๆสงสารมัมมี่เออที่นายพูดแม่ง คนนี้โอเค
จะสงสารผมมี่ทำไมวะนะ
ผีแม่งยืนเต้นกันแล้วเอือมละอา
เนี่ยลุง มาเป็นเพื่อนกันเถอะขอร้องแหละช่วยผมไล่
เฮ้ยเข้าข้างหลัง
มีปืนยิงระเบิดด้วย
หน่อย
RG10
ขอช่วยผมไล่หน่อยได้ปะ
โหช่วยไล่
ได้ปะ ช่วยผมไล่ก่อนได้ปะอย่าเล่นทับเลยช่วยผมดิ เนี่ยเออช่วยผมไล่ก่อน
โอ้ยจะโดน โหนัดเดียวเลยเหรอ
นี่ ยังด้วยเลย มึงดูดิ เฮ้ยแล้วมึงไปทำร้ายเขากันทำไมเนี่ยมึงชอบทำร้ายคนไม่มีทางสู้นะเว้ยพวกเนี้ย
เรียกอจีจีมาเล่นลุง
ก็มาดิกูวิ่งหนีอะมาดิเจอกูวิ่งหนีผี
ลุงเขาจี คนข้างบนน่ะลุงเขาจีจีมาเล่นน่ะ
ตึก
สภาพ
รออะไรเอาเลยเอาเลยจัดเลยเพื่อนบอก ใครมี buff เลือด buff เลือดหน่อยครับ buff เลือดหน่อยครับใครมี buff เลือด
เออเรา
เออหลังคาปลอดภัยกว่า
ลุงเดี๋ยวผม
โอ้ยตรงนั้นนัวจัดเลยตรงนั้นนัวจัดเลยดูดิ
ลุงอย่าไปเฮี้ยนะไอคิวเป็น
เฮ้ยกูไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ย หน้าจอกูเป็นสีน้ำเงิน
เก้าวินเองเหรอ
ไอคิวมาไอคิว
ก็ดีจะได้ไม่ต้องเข้า
ไอคิวไปกันให้หน่อยดิไปกันท่อให้หน่อยคิว
มาดิลุงผมช่วยอยู่เนี่ยผมเผา
เจอกันในท่อเจอกันในท่อเจอกันในท่อฟังกูเจอกันในท่อ
ลุง
เฮ้ยกูตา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 ย
เห็น ไอ้เหี้ยลุงทิ้งกูคนแรกเลย สภาพ เหี้ย เฮ้ยเหี้ยนี่ก็ไล่ตบแต่กูแต่ไปแล้วลุงกูไปแล้ว
เจอกันในท่อเจอกันในท่อ
หลบไป กูเลื่อนแหลมสองเนี่ยลุง สภาพหมีกูคนแรกเลย
เฮ้ยผีตัวไหนเจ๋งๆมาท่อดิกูอยากโดนว่ะ
สภาพ
ผีตัวไหนเล่นเก่งๆอ่ะ
โหอีกรอบหนึ่ง
นี่โดนพวกกูเนี่ย
มาดูไอ้เหี้ย
ต่อไป
โง่ ผีแม่งโคตรโง่ ของแท้มาดิ พูดถึงมันโกงนะเว้ยแม่งกระสุนไม่หมดอ่ะ
ลุงมันมาแล้วลุง
กูเอาให้กูเอาให้อยู่กูเอาให้อยู่กูเอาให้อยู่ กูเอาให้อยู่ ทำบัตรมาพี่แล้ว ไม่ดูมันพิมพ์ดิ ไม่รู้ว่าจัดเลยโบอา ชอบจัดอะโบอาแฮนค็อก
ลุงมันมาลุงมันมา
เฮ้ยอะไรโอ้โหอะไรมึงทำไปเพื่ออะไรวะ
อุ้ยไอ้เหี้ยลุงไอ้เหี้ย
แม่งนำไปเพื่ออะไรวะอยู่
ลองฟังเพลง โอเค โอ้โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยลุงตาย
จัดมาเขาว่าจัดมา
ผีไม่เห็นจริงดิ
ไอ้เขาต้องเก็บกล่องกระสุน
รอดสบายสบาย ผ่านไปเถอะ
ใครมีจีจีขอยืมจีจีเล่นหน่อยครับ
เอามาไม่ได้
แม่งเล่นตรงไหนก็ไม่รอดว่ะด่านเนี้ยต้องวิ่งหนีผีอย่างเดียวเลย
ไฟเปล่า
ไหนเอามาลองดิ อยู่ไหนวะ เฮ้ยจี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  เฮ้ยกูได้จีจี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 โดนกูแน่เฮ้ยอย่าอย่า อย่า นี่โดนกูนี่โดนกูไล่แล้ว โดนกูไล่อย่างเงี้ย มาดิโดนกูแน่ใครก็ได้ประเทศเนี่ย กูไม่รู้แหละผู้หวังดีเขาเอาให้กู เขา FC กู
มาดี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 
หวังดีเหรอวะ
ผีมาดี ผีไม่แค่น้ำจิ้มมาดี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 
กูยูทูบเบอร์เหรอมาดิ
มาดี เฮ้ยลุงลุงช่วยกูก่อน
นี่ไงโดนกูดิมาดิ
ช่วยกูก่อน
กูไล่ยูทูบเบอร์เหรอมาดิ
ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนตอนนี้
มาดิเนี่ยโดนกูเนี่ย
เดี๋ยวลุงผมหยุดก็มา
มาดิ เฮ้ยไฟมาไฟคุ้มกันกูหน่อยไฟอ่ะไฟคุ้มกันกูหน่อยไฟอ่ะ กูยิงอัดกูยิงอัด ไม่สนหน้าอินหน้าผม <laughs> มึงดู เดี๋ยวบอกให้ GM เอา8 รูมาขาย แม่งหลุดจัดเลยเวนเนี่ย นี่โดนกู
ดีลุง
กูตายกูตายกูตาย
ฟรีตัวฟรีเอ้าไม่ฟรีละ
ดูดหลังคาดูดิคิวดิ
แม่งโคตรใจร้ายอ่ะ
ดูดิคิวดิ
แม่งเห็นกูมีดูดแม่งฆ่ากูก่อนเลย
ดูดิคิวดูดิคิว
มาดิพี่
ไม่นิ่งดิ
โอ้พี่เอ้ยสงกรานต์รังสรรค์
อยู่ในสายตาปะเนี่ย เห็นแล้วหนึ่ง
หาจัดเลยเล่น
เฮ้ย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  เฮ้ย คำเดียว
บาการ์เด้นได้ด้วยเหรอทำไงอะ อะไรนะ อะไรนะ
รอกินน้ำ
ใช่เหรอ มึงรั่วปะเนี่ยไอคิวมึงรั่วปะเนี่ย
แขนยาว อ่ะแขนยาว
ต้องทำไงนะ
ยาว
มึงดูการ์ตูนอะไรมาเนี่ย
อ่ะฟิวรอบเดียว
ดูการ์ตูนเรื่องเชี่ยอะไรมาเนี่ย
ไอ้รอบเดียวโอเค
เฮ้ยกูอยากรู้ของบวกวิ่งนี่มันวิ่ง มันบวกมัมมี่ปะวะ
อุ้ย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 โอ้โห มันบ้าอย่างนั้นวะ
ผีเชี่ยอะไรตบคนทีเดียวไม่ตายวะกูถามจริง เพื่อนกูรับโอนอ่ะ ก็โปรทั้งนั้นอ่ะคนเล่นเก่งๆมันก็โปรทั้งนั้นอ่ะ อย่าไปคิดเยอะ เฮ้ยไหนจีจีอยู่ไหน
คิดง่ายดี ง่ายดีดี
จีจีอยู่ไหนจีจี ตรวจโควิดกัน ตรวจโควิด เฮ้ยจีจีกูอยู่ไหนเนี่ย
ภัยพิบัติจะมาสู่โลก
เหี้ยเด็ก
อุ้ย โอ้
นี่คือสิ่งที่ต้องการเหรอ
ใครมันนอนอยู่บนรถวะ
เฮ้ยตากูบอดตากูบอดตากูเป็นอะไรไม่รู้ อุ้ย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 ผีสามตัวเลย
สวยสวยมากสวยมากสวยมาก Work together ขึ้นเลยเนี่ย
นี่คือสิ่งที่ท่านต้องการเหรอ
โกดังไม่มี ตึกตัว
มี
What the fuck
ได้การไหม
โอ้ยนี่ทองคำ
เนี่ยเล่นอย่างนี้ก็โคตรมันอ่ะกูบอกให้เก็บแรงไว้ดูอย่างอื่นบ้างนะครับว่า กูจะหลุดกับมันไว้โบอา พี่ขอบคุณครับพี่ มาดิกูพร้อมเกิด พร้อมเกิดอย่าเปิดเอ้ยกูเป็นว่ะโหเฮ้ย เปิดไม่หล่น
นี่คือหายนะที่ไม่มีผู้ใดคาดคิด นี่คือสิ่งที่ท่านต้องการเหรอ
ฮะ เปิดบูธอย่างนี้เลยเหรอ มาโดนตบหลัง
จะเปิดการไม่เปิดยัง
ไม่เห็นจริงดิ
ไอ้สงกรานต์โดดไม่หยุดเลยสงกรานต์โดดไปในนี้เลย เฮ้ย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 
ทำไม FPS มันร่วงวะงง
รับโฟนมันเป็นสปาร์ต้าเว้ย
เล่นนานๆแล้วมันร่วง
300 ไหมดูหนัง300เยอะ
ลุงแล้วคนเล่น
เฮ้ยมันถือหอกอะไรไม่รู้เฮ้ยมันหลอกเฮ้ยมันสับหลอกไอ้เหี้ยโรนัลโดดาวไอ้นี่
ลุงแล้วคนเล่นเล่นในเนี่ยเล่นพับนี่มันต้องเป็นอะไรนะ
โหรับโฟนแม่งสุดยอดว่ะ มันเล่นหอก กี่หอกละ
โอ้ my god เยอะเกิน
เหลือนี่
เอาพุชเป่า มันไวจริงมันไวมากเลยมันโปรหรือเปล่าวะ
เสียงอะไรตอนนี้ ตึกสองคน สะพานก็มี สะพานก่อนนะ ตัวดังตัวนี้
บากาโยโกะ
อุ้ยมันกดโดนนะเมื่อกี้
บากาโยโกะคืออะไรอ่ะ ก็บอก ซีรูสองก็บอกครับจะไปยากอะไร
อ่ะเสร็จแล้ว
ก็แบกซีรูสองก็บอก
ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ
แม่งมึนจัด จะมันดีว่ะด่านเนี้ยเออมันต้องเล่นอย่างนี้เว้ยล้างสมองดี
ก็ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ